สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 23 เมษายน 2558 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้คาดว่าจะเริ่มมีความผันผวนอยู่ในกรอบมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เมื่อวานย่อตัวลงมาค่อนข้างแรงนะคะ ก็เรามองความผันผวนในกรอบของวันนี้ที่ 1540 ถึง 1560 นะคะสำหรับปัจจัยภายนอกเนี่ยต้องมองว่าในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะ จากเรื่องของ ข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ตัวยอดขายบ้านมือสองปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดนะคะที่ 6.1% นะคะสู่ระดับ 5.19 ล้านยูนิตนะคะรวมไปถึงได้แรงหนุนจากหุ้น Visa และ Mastercard นะคะที่เข้าไปในจีนนะคะหลังจากที่จีนมีการเปิดกว้างมากขึ้นนะคะตรงนี้ก็ช่วยหนุนให้ตัว sentiment การลงทุนอยู่ในเชิงบวกนะคะภูมิภาคเช้านี้ส่วนใหญ่ก็เปิดมาในแดนบวกนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยปัจจัยภายนอกอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญที่เรามองว่ายังมองข้ามไม่ได้ก็คือปัญหาหนี้ของกรีซนะคะยังอยู่ในภาวะที่กดดันภาพรวมของตลาดอยู่นะคะหลังจากที่คาดว่าการประชุมระหว่างกรีซกับกลุ่มยูโรเนี่ยจะยังไม่ได้ข้อยุตินะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องติดตามกันต่อนะคะแล้วก็ในเรื่องของแผนปฏิรูปของกรีซด้วยนะคะก่อนถึงกำหนดการชำระเงินนะคะที่มีกันหลายสล็อตทีเดียวนะคะที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนะคะส่วนตลาดหุ้นไทยของเราเองต้องบอก movement เนี่ยค่อนข้างมีความผันผวนเยอะนะคะก็เป็นการสะท้อนภาพความเปราะบางของตลาดได้เป็นอย่างดีนะคะว่าอยู่ในลักษณะของการเก็งกำไรในระยะสั้นนะคะขึ้นแรงวันหนึ่งลงแรงวันหนึ่งนะคะในการ move ของกลุ่มสถาบันแล้วก็ต่างชาติเนี่ยก็น่าจับตานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของสถาบันนะคะหลังจากมีการขายสุทธิออกมาค่อนข้างหนักนะคะ 3,000 ล้านบาทนะคะ ลักษณะของการเทรดเนี่ยเมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าหุ้นใหญ่จะโดนแรงเทขายออกมานะคะทั้งพลังงานแล้วก็ตัวธนาคารพาณิชย์หลังการประกาศงบนะคะก็พบการ sell on fact ออกมานะคะคาดว่าวันนี้เนี่ยตลาดน่าจะเริ่มผันผวนอยู่ในกรอบนะคะอาจจะมีการเวียนกลุ่มเล่นนะคะเป็น sector rotation นะคะก็มองว่า นักลงทุนเนี่ยน่าจะหาโอกาสในจังหวะอ่อนตัวของตลาดเนี่ย เป็นการทยอยสะสมหุ้น เฉพาะในธีมตัว earning plays นะคะสำหรับบาง sector ที่คาดว่าน่าจะ มีการย่อตัวลงหลังจากดีดตัวขึ้นมาแรงแต่ว่ายังมีเรื่องของ earnings ที่คาดว่าจะประกาศออกมาดีรออยู่ข้างหน้านะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างเหมาะสมนะคะในการทยอยสะสมนะคะก็จะมี sector energy healthcare แล้วก็ tourism นะคะที่เรามองว่าน่าจะประกาศ earning ที่น่าประทับใจนะคะ ก็มองกรอบที่ 1540 1560 นะคะสำหรับหุ้นที่ถืออยู่ในพอร์ตระยะสั้นนะคะมี BDMS นะคะ AAV แล้วก็ตัว IVL นะคะหุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance 1 ตัวเหมือนเดิม PAF นะคะส่วนตัวที่มีโอกาสติดนะคะจับตามองต่อไปคือ TTA WAR 5นะคะ สัมมากรนะคะ Samco นั่นเองแล้วก็ APCO นะคะ PJW นะคะแล้วก็ Susco WAR 1ค่ะ สำหรับหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวานเรานำเสนอหุ้นเข้าไปหลายตัวนะคะก็ซื้อได้เกือบทุกตัวนะคะยกเว้นตัวเอราวัณนะคะวันนี้ขอนำกลับเข้ามาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะปรับราคากันสักนิดนึงนะคะราคาดีดตัวขึ้นมานะคะจุดเข้าซื้อก็ขยับมาที่ 4.68 นะคะรอทำกำไรที่5บาทนะคะแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 4.52 นะคะนอกจากนั้นแล้ววันนี้เราเสนอหุ้นเข้าใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือตัวพฤกษาเรียลเอสเตทนะคะตัวนี้เนี่ยมีการปิดยอดจองไตรมาสที่1ปี58ดีที่สุดของกลุ่มนะคะที่ 12.7 พันล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 56% year on year นะคะโดยคิดเป็น 27% ของเป้า จองทั้งปีนะคะที่ 47,000 ล้านบาทนะคะประเมินจากแผนเปิดโครงการมากขึ้นในไตรมาสถัดไปเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะปรับเพิ่มเป้าจองได้นะคะในขณะที่แนวโน้มกำไรปีนี้เติบโต 14% และล่าสุดเนี่ยมี backlog รองรับแล้ว 63% นะคะอีกทั้งในส่วนของ PE ล่าสุดเนี่ยเทรดกันแค่ 9 เท่านะคะก็มองน่าสนใจสำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นสำหรับพฤกษาเรียลเอสเตทนะคะให้เข้าซื้อที่ 29.50 บาทนะคะ รอทำกำไร 31.50 บาทตัดขาดทุนที่ 28.50 บาทค่ะส่วนตัวอื่นถือสถานะต่อทั้งหมดนะคะทั้งในส่วนของ AAV InTouch นะคะ IVL PTTGC นะคะ BDMS โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ DEPCO แล้วก็ GFPT นะคะ โดยในส่วนของ GFPT เนี่ยขอปรับจุดทำกำไรลงมานะคะหลังจากขึ้นไปเทสหลายรอบนะคะก็ขอปรับลงมานิดนึงนะคะอยู่ที่13บาทนะคะ หุ้น SBL นะคะวันนี้นำเสนอ short sell 2ตัวนะคะก็ตัวแรกเลยคือตัว True นะคะตัวนี้เนี่ย short sell ในมองในแง่ของทางด้านเทคนิคนะคะตัวสัญญาณตัวเครื่องมือตัว RSI นะคะ Modified Stochastic เนี่ยส่งสัญญาณขายในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะพร้อมกับราคาปิดที่ต่ำกว่า EMA 5 วันนะคะเป็นครั้งแรกในรอบ3สัปดาห์นะคะตราบที่ดีดตัวไม่ผ่าน 13.2 เรามองหน้า short sell นะคะเพราะฉะนั้นให้ short ที่ 13.2 นะคะเราทำกำไรเมื่อราคาอ่อนตัวลงมาที่ 12.50 บาทนะคะแล้วก็ตัดขาดทุนถ้าดีดขึ้นไปที่ 13.50 บาทค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เสนอ short sell นะคะคือตัว DCC ค่ะตัวนี้เนี่ยงบไตรมาส 1 ออกมาพอใช้ได้นะคะแต่ปรับนโยบายจ่ายปันผลเป็นหุ้นแทนที่จะจ่ายปันผลเหมือนที่ผ่านมานะคะทำให้ตลาดผิดหวังไม่น้อยนะคะนอกจากนี้เนี่ยการออกหุ้นปันผลทำให้กำไรต่อหุ้น dilution 32% นะคะเหลือ 0.22 บาทนะคะแล้วก็ dividend yield เหลือ 2.6% นะคะส่งผลให้ PE สูงมาก 30 เท่านะคะ yield แค่ 2-3% มองหน้า short นะคะ ให้เข้า short ที่ 6.60 บาทนะคะรอทำกำไรเมื่อราคาอ่อนตัวลงมาที่ 6.20 บาทตัดขาดทุนถ้าราคาดีดตัวขึ้นไปที่ 6.80 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ